อาจารย์โอเล่ญาณสัมผัสขอแนะนำให้มาที่วัดสักใหญ่ ซึ่งมีพระพุทธรูปสำคัญที่งามยิ่งองค์หนึ่ง คือหลวงพ่อสุโขทัยพร้อมความศักดิ์สิทธิ์ในเรื่องของการขอพรเรื่องสุขภาพ และยังมีเรื่องของการค้าขายโชคลาภจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์อื่นๆในวัด ที่อาจารย์โอเล่จะมาแนะนำวิธีการขอพรกันในวันนี้ กับตามไปมูเรื่องเล่าหรือจะเท่าเรารู้จริง
สนับสนุนโดย
เทรลาจีน่า Ultimate Collagen Serum เรื่องผิวต้องเทรลาจีน่า
สวัสดีคร
สวัสดีคัรับ
บขอต้อนรับทุกท่านนะครับ เข้าสู่รายการตามไปมู เรื่องเล่าหรือจะเท่าเรารู้จริงครับ อย่างที่ผมบอกไปว่าอาจารย์โอเล่นะครับจะอยู่กับเราเนี่ยทั้งเดือนมิถุนายนนี้เลย
ครับ
เพื่อไปมูให้สุดที่สุดให้ปังที่สุดเลย
ครับ ครับ ครับ
และตอนนี้นะครับเราก็อยู่ที่วัดสักใหญ่ อาจารย์ครับวันนี้จัดเต็มเลยนะครับ
ครับ ครับได้ครับ
อาจารย์สัมผัสถึงพลังงานได้ไหมครับที่นี่
จริงๆแล้วเนี่ยนะเป็นทางผ่านมันมีจุดยุทธศาสตร์อะเนาะนนทบุรีปทุมธานีอยุธยาคิดดูวัดนี้เคยร้างแต่รุ่งขึ้นมาอีกรอบหนึ่ง
ครับ โอ้โหแสดงว่าวันนี้ต้องมีเรื่องราวเยอะแยะมากมายเลยนะครับนี่แค่จุดแรกยังตื่นเต้นขนาดนี้ถ้าพร้อมแล้วตามไปมูกับแม่และอาจารย์โอเล่เลยครับตามมาเลยครับ
นะ ครับ ครับ ครับ
นี่องค์พญานาคใช่ไหมครับ
ใช่ครับผมอันนี้องค์พญานาคเป็น
อ๋อ ครับ
เขาเรียกว่าธรรมบาลที่คุ้มครองพุทธศาสนาพี่แมนสังเกตไหมมีคนเอา ไข่มา
ไข่ต้ม
ไข่ก็1 2 3 4 5 6 7 8 9ใบนะครับถวายแต่วัดนี้ นะก่อนขึ้นโบสถ์เนี่ยต้องส่งน้ำพญานาคก่อนที่จะเข้าไหว้พระประธาน
ครับผม ก็คือพอเดินมาถึงตรงนี้ปุ๊บก็เอาน้ำมาลดท่านซ้ายขวาอะไรก็ว่าไปตรงนั้น
นะ ครับ ใช่ครับซ้ายขวา ถูกต้องครับผม
นะครับ
อันดับแรกนะครับพอเราตักน้ำมาเรียบร้อยนะครับผมจะลดตั้งแต่ตอนตรงนี้ลงมาเลยครับผมตรงดวงตานะครับ
ครับ ครับผม
แล้วก็หงอนท่านลงมานะครับตรงนี้น้ำก็จะไหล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 มาหล่นอยู่ตรงลูกแก้วตรงกลาง
ครับผม
นะครับ
อุโบสถของวัดสักใหญ่แห่งนี้จะมีความศักดิ์สิทธิ์ขององค์พญานาคที่อยู่ตรงบันไดทางขึ้นอุโบสถ ผู้คนส่วนใหญ่นั้นมักจะมาขอพรเรื่องโชคลาภกับท่าน รวมถึงท่านยังคอยปกปักรักษาอุโบสถแห่งนี้ และในอุโบสถยังเป็นที่ประดิษฐานของหลวงพ่อใหญ่ องค์พระประธานที่สร้างขึ้นมาพร้อมวัดสักใหญ่ ซึ่งอาจารย์โอเล่จับญาณสัมผัสได้ว่า วัดแห่งนี้มีรุกขเทวดาคอยคุ้มครองปกป้ององค์พระประธาน และอุโบสถแห่งนี้อยู่เช่นเดียวกับองค์พญานาค
และตอนนี้นะครับเราก็อยู่ในโบสถ์ของวัดสักใหญ่แล้วนะครับผมถามถึงความพิเศษของโบสถ์แห่งนี้ดีกว่า
ครับ ครับผม วัดนี้เนี่ย นะครับหลังจากการเขาเรียกว่าความจลาจลนะครับจากยุคสมัยกรุงศรีอยุธยาจึงเกิดวัดล้างขึ้นนะครับแต่สิ่งที่คงอยู่สำหรับวัดสักใหญ่นั่นก็คือพระประธานองค์นี้ศิลปะอู่ทอง
ครับ
เดิมทีย้อนกลับไปครับอยู่ในซากปรักหักพังแต่พลิกฟื้นคืนชีพขึ้นมาทำให้คนสักการะกราบไหว้เพราะฉะนั้นแล้วเทวดามีพลัง
ครับ
คนที่กิจการ ล้มไปแล้วคนที่โชคลาภคิดว่าวันนี้จะไม่มาที่ไหนแล้ว มีอย่างหนึ่งที่ท่านผู้ชมต้องพึ่งนั่นก็คือพระรัตนตรัย
อาจารย์เข้ามาที่นี่ครับสัมผัสถึงพลังงานอะไรบางอย่างได้ไหมครับ
มีคนนุ่งขาวห่มขาวอยู่คนหนึ่งเฝ้าบริเวณรอบอยู่ นะครับโดยเฉพาะเจดีย์ที่อยู่หลังโบสถ์นะครับเป็นอุบาสกผู้ศรัทธาในพุทธศาสนาปรวนาตนในการเฝ้ารับใช้อยู่ ทำไมรู้ไหม การวางซึ่งรูปรูปหนึ่งทำให้ภพภูมินั้นล้วนแล้วแต่ขึ้นมาอนุโมทนา ภาพนี้สำคัญครับ พระเจ้าเปิดโลกพี่แมน
อ๋อรูปนี้เลยเหรอครับ
เปิดนรกใช่เปิดนรกเปิดสวรรค์เปิดชั้นพรหม มันคือมิติ การวาดการรจนาลงไปเนี่ย มันไปทำให้มิติเวลาน่ะมันเปิดออก
ถ้าเราจะมาขอพรนะครับกับพระประธานเนี่ยส่วนใหญ่เขาจะมาขอพรเรื่องไหนกันครับ
เกี่ยวกับเรื่องการงานคนที่ไม่มีที่พึ่งแล้วอยากจะได้กำลังใจอยากจะได้สมาธิมาสวดมนต์ที่นี่นะครับมาอธิษฐานที่นี่นะครับขอตั้งหลักตั้งชัยใหม่แต่มีอีกจุดหนึ่งครับจุดที่สำคัญคือพระอุ้มบาทนั่นคือ
อ๋อ
การขอโชคโดยเฉพาะขอโชคขอลาภ ทำไมปางอุ้มบาทถึงมีอยู่มีกินไม่อดไม่อยากพระอุ้มบาทไม่เคยอดอยากพระอุ้มบาทกลับวัดมาก็มีข้าวเสมอทุกครั้งอันนี้อีกจุดหนึ่งสำคัญใช่ครับ
ครับ โอ้โหนี่ก็เป็นเคล็ดลับที่หลายๆคนอาจจะยังไม่รู้ถ้าเกิดจะมาที่วัดสักใหญ่ตรงนี้มีตรงไหนอีกไหมครับ
ครับ มีคำกล่าวคำหนึ่งพี่แมนความไม่มีโลกเป็นลาภอันประเสริฐเพราะฉะนั้นแล้วหลวงพ่อสุโขทัย
เอาละครับผมว่าหลายๆคนนะครับอยากจะรู้แล้วว่าถ้าจะไปขอพรในเรื่องของสุขภาพนะครับจะต้องทำยังไงและต้องไปไหว้อย่างไรนะครับเดี๋ยวอาจารย์โอเล่อยู่กับเรานะครับเบรกหน้าแป๊บเดียวครับ
ปรากฏการณ์ต่างๆที่วัดสักใหญ่เนี่ยถือว่าชุมด้วยเทวดา
สนับสนุนโดย
AMPM ขนมซูเฟล่แพนเค้กต้นตำรับแท้จากฮ่องกง คอลลาเคนโกพลัส CK
และตอนนี้นะครับเราอยู่กับสิ่งศักดิ์สิทธิ์อีกสิ่งหนึ่งคือหลวงพ่อสุโขทัย
ครับ
มีความเป็นมาเป็นไปไงครับอาจารย์
จริงๆแล้วเนี่ยนะครับคนที่มาสักการะข้างบนเนี่ยนะครับผมจะมากราบหลวงพ่อสุโขทัย
ครับ
หากบุญกุศลใดที่ข้าพเจ้าได้กระทำมาโรคภัยไข้เจ็บที่ข้าพเจ้าพึงมีมาขอบารมีหลวงพ่อ
ถ้าเกิดเน้นเรื่องของสุขภาพต้องมาที่องค์ท่าน
ใช่ครับ ใช่ องค์ท่านเลยครับ
อยากถามวิธีการไหว้ขอพรที่ถูกต้องเลยครับกับหลวงพ่อสุโขทัยต้องทำยังไง
การสักการะเนี่ยเขาก็จะอิงความเชื่อมีกล้วยมีมะพร้าวมีผลไม้9อย่างให้เอามาสักการะแต่ย่านนี้เดิมเนี่ยประชาชนชาวมอญอยู่เยอะ
ครับ
สิ่งที่คนมอญนิยมและเป็นของที่นิยมที่สุดคือไข่ต้มขนมจีน
อ่า
ตั้งแต่ความเชื่อเป็นมาเนี่ยเขาบอกว่าขนมจีนเนี่ยต่อเป็นเส้นเป็นสายยาวลงมา
ครับ
ประมาณนี้ครับผมอีกอย่างหนึ่งเนี่ยมะพร้าวกับกล้วย ก็เหมาะเหมือนกันนะครับเอามาถวายเสร็จปุ๊บเนี่ยลาขออธิษฐานให้เป็นโอสถทิพย์นำไปบริโภคก็ได้
ครับผมก็คือมากราบไหว้ขอพรท่านแล้วก็ถวายในสิ่งที่อาจารย์พูดไปเมื่อกี้
ใช่ครับถ้าสำเร็จ
นะครับแล้วก็อย่าลืมเอาน้ำมนต์กลับไปด้วยนะครับ
ครับ น้ำมนต์นี่เป็น100 ปีนะครับผมผสมผสานกันมีการสวดซ้ำไปซ้ำมาซ้ำไปซ้ำมาทำให้บังเกิดอิทธิคุณ
ครับและนอกเหนือจากการมากราบขอพรในเรื่องของสุขภาพแล้วเนี่ย
นะครับ ครับ
คนเกิดวันไหนหรือคนเกิดราศีไหนที่เหมาะกับจะมาไหว้หลวงพ่อสุโขทัยเป็นพิเศษไหมครับ
คนเกิด วันอาทิตย์วันพฤหัสแล้วก็วันพุธนะอีกวันหนึ่งคือวันพุธโดยเฉพาะปีนี้นะครับครึ่งปีหลังเนี่ย3 วันนี้ให้ระวังเรื่องสุขภาพนะครับ
อ๋อ
สุขภาพโรคภัยไข้เจ็บทั้งหลายนะครับอันนี้ให้ สักการะพระองค์สุโขทัยเนี่ยศิลปะสุโขทัยถ้ามาวัดสักใหญ่น้ำมนต์ก็ได้อย่างน้อยการประพรมน้ำมนต์ที่ดีเนี่ยนอกจากพระนะครับผมประพรมให้เราแล้วเนี่ยคุณพ่อคุณแม่
ครับ อ๋อให้แบบ
ถ้าไม่มีคุณพ่อคุณแม่ทำไงกลางแจ้งหาวันดีๆหาฤกษ์ดีๆอธิษฐานต่อหน้าพระล้างหน้าล้างตาปะหัวลูบหน้าลูบตาเราเองเลยอันนี้ประเพณีโบราณเลย
และพออาจารย์ขึ้นมาตรงนี้เนี่ยนะครับอาจารย์สัมผัสถึงพลังงานความศักดิ์สิทธิ์อะไรได้บ้างไหมครับ
เทพเทวาทั้งหลายมาอยู่ตรงนี้มีอีกอย่างหนึ่งข้างหลังพี่แมน มีพระบรมสารีริกธาตุเทวดาล้วนเฝ้าอยู่ นะครับบางคนมาถ่ายรูปหรือตอนหล่อพระเนี่ยจะเห็นเป็นปรากฏการณ์ต่างๆที่วัดสักใหญ่เนี่ยถือว่าชุมด้วยเทวดา
อืม
และเหนือสิ่งอื่นใดนะครับผมคนเราบุญเก่ากุศลเดิมข้อที่1กฎจักรวาล
ครับ
2การกระทำตัว
ครับ
3กาลเทศะโอกาสต่างๆสิ่งที่เราต้องประพฤติตัวในสังคมมันจะส่งเสริม เราทำแย่อยู่เรามากราบไหว้ไปก็เท่านั้น
อืมสุดท้ายแล้วครับอาจารย์
นะครับ ครับ
บอกช่องทางติดต่อเลยครับ
ได้ครับก็พบกับผมพี่ส้มเช้งพี่ทอฟฟี่ได้ในรายการ The Ghost Secret ไขความลับโลกวิญญาณนะครับผมทางช่อง YouTube นะครับ
วันนี้นะครับต้องขอขอบคุณอาจารย์โอเล่มากๆเลยนะครับ
ครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
ใครอยากขอพรเรื่องโรคภัยไข้เจ็บรวมถึงเรื่องของการค้าขายแล้วก็โชคลาภมากันได้ที่วัดสักใหญ่จังหวัดนนทบุรีและช่วงหน้าแมนแมจิเชียนพร้อมแล้วที่จะแนะนำทริคตัวเลขจากป้ายทะเบียนรถของคุณกันต่อรวมถึงคำถามร่วมสนุกรับวัตถุมงคลท้ายรายการ
สนับสนุนโดย เทรลาจีน่า Ultimate Collagen Serum เรื่องผิวต้องเทรลาจีน่า
สำหรับช่วงนี้เรามีแขกรับเชิญสาวสวยคุณแม่ลูกสองสายมูอีกหนึ่งคนที่มูจนมีธุรกิจเกี่ยวกับสายมูและยังประสบความสำเร็จทั้งในเรื่องงานและเรื่องของการทำธุรกิจเรื่องราวความมูของเธอจะเป็นอย่างไรตามไปมูกับเธอกันเลย
และตอนนี้นะครับเราอยู่กับดารานักแสดงสาวผู้มากความสามารถครับขอต้อนรับคุณเปิ้ลภารดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะโอ้โห
โอ้โห มารายการตามไปมูครับต้องถามก่อนอันดับแรกเลยว่าปกติแล้วเนี่ยเป็นคนที่เชื่อหรือมูเรื่องอะไรบ้างไหมครับ
ค่ะ อันนี้คือถามถูกคนมาก
เพราะนี่คือเจ้าแม่สายมูคนหนึ่งเลย
ถูกต้องก็คือเอาจริงๆอ่ะเราเหมือนเราโตมากับเรื่องพวกแบบนี้เราก็จะเห็นอะไรมาตั้งแต่แบบเด็กๆอะไรอย่างเงี้ยแล้วเราก็จะพยายามคอยศึกษาว่าเฮ้ยเอ๊ะนั้นอันนี้อันนู้นเป็นอะไรยังไงอะไรเงี้ยคือแล้วเรามูจนถึงขั้นตอนนี้คือเราก็มีเครื่องประดับแบบร้านขายเครื่องประดับสายมูเป็นของตัวเอง
<laughs> อ่า ครับ อ่าฮะ นี่ไงนี่ไง
ก็คือเหมือนว่าจริงๆเราก็เป็นคนชอบไหว้พระชอบขอพรชอบแล้วคือพอเวลาเราไปที่นู้นที่นี้เขาก็จะมีเหมือนแบบวัตถุมงคลอะไรอย่างเงี้ยค่ะที่เป็นของแต่ละที่
อ่า
แล้วเสร็จปุ๊บเราก็เป็นคนชอบเพชรก็เลยเริ่มจากทำเองก่อนทำใส่เองแล้วก็พอทำใส่เสร็จปุ๊บเฮ้ยชีวิตมันโอเคขึ้นเนาะอะไรอย่างเงี้ยเราก็เลยเหมือนกับอยากให้คนที่ชอบคล้ายๆแบบอย่างเราได้แบบนำมาไปบูชานำไปใส่ได้ด้วยเหมือนกันก็เลยอยากให้ทุกคนแบบเหมือนมีชีวิตดีคล้ายๆอย่างเราอะไรประมาณเนี้ยค่ะ
อ่าฮะ อ่าฮะถามนิดนึงไอ้ของที่ใช้อยู่เนี่ยมันมีพลังออร่าที่ทำให้เราแบบดูเปล่งปลั่งตลอดเวลาแบบนี้ไหมนี่ขนาดลูกสองนะผมยังเห็นรู้สึกแบบว่าเฮ้ยทำไมแบบว่าดูแบบสวยตลอดเวลาเลย
ถ้าเกิดพูดถึงเรื่องความสวยส่วนตัวเนี่ยเอาจริงๆแล้วเนี่ยมันเกี่ยวกับเรื่องของอายุและเรื่องของการดูแลตัวเองด้วย
อ่า อืม
คือคนเราเนี่ยถ้าเกิดว่าอายุมันมากขึ้นนะคะแมนและเราไม่ดูแลตัวเองเราไม่บำรุงเราปล่อยให้ความแก่เนี่ยมันพาเราไปตามกาลเวลานั่นหมายถึงว่าเราต้องดูเหี่ยวเราต้องดูแบบไม่โอเคเปิ้ลเองเปิ้ลก็เคยประสบปัญหานั้นมาเหมือนกันนะตอนนั้นเนี่ยเราท้องลูกแล้วเราก็เลือกว่าเราอ่ะจะไม่ทาครีมไม่ดูแลอะไรเลยเพราะว่าคือหนึ่งเรากลัวว่าสิ่งที่เราใช้อยู่เนี่ยมันจะเป็นอันตรายต่อลูกเราจะซึมเข้าสู่ผิวไหมอะไรเงี้ยเพราะว่าตอนนั้นคนเป็นแม่มันจะคิดเยอะคิดมากเราก็เลยปล่อยตัวเองไม่ทาอะไรเลยผลปรากฏคืออะไรรู้ไหมคะอันดับแรกเลยคือหน้าแห้งแห้งนี่ถึงขั้นแบบจับไปนี่คือสากมือเลยนะเพราะว่าปกติเป็นคนผิวแห้งอยู่แล้วพอผิวแห้งปุ๊บเนี่ยมันก็ตามมาด้วยริ้วรอยริ้วรอยของเปิ้ลเนี่ยมีหมดเลยทั้งรอบดวงตาทั้งหน้าผากทั้งร่องแก้ม
อ่า อ่าฮะ เออ อ่าอ่า อือหือ
แล้วเสร็จปุ๊บเนี่ยมันก็มีสี เม็ดสีที่มันเข้มเนี่ยตามมาอีกคือบริเวณตรงนี้คือเข้มแบบเข้มมากตอนนั้นน่ะเราก็ไม่ได้นิ่งนอนใจว่าเราจะไม่ดูแลตัวเองคือเราก็พยายามหาสารพัดวิธีที่จะแบบว่าทำให้ตัวเองดูดีขึ้นแต่มันก็เหมือนกับว่าเราก็ยังไม่ค่อยเจอวิธีไหนที่มันตรงกับปัญหาของที่เรามีสักเท่าไหร่อะไรอย่างเงี้ยค่ะปรากฏว่าเราก็ไปเจอกับพี่ปุ๋ยนิทัศน์แล้วพอเปิ้ลไปเจอกับพี่ปุ๋ยนะคะเขาแนะนำนี่เซรั่มไตรจีน่ากระปุกแดงกระปุกนี้ให้เปิ้ลคือเอาตรงๆนะคือเราก็เป็นคนที่ทำงานวงการนี้มานึกออกไหมเพราะฉะนั้นเราก็จะเห็นนะว่าครีมที่เขาขายทางทีวีกันนู่นนี่นั้นโน้นอ่ะคือเยอะมากๆเราก็ไม่รู้ว่าเฮ้ยมันจะดีหรือเปล่าหรือจะยิ่งทำให้ปัญหาผิวหน้าของเรามันจะยิ่งแบบ
อือหือ อือหือ อ่าฮะ
บานปลายมากขึ้นไหมแต่ว่าเราก็ดูจากผิวของพี่ปุ๋ยเขาว่าเฮ้ยผิวเขาดีขึ้นแบบเยอะมากกว่าแต่ก่อนน่ะเพราะฉะนั้นคือเราต้องเปิดใจแล้วพอเปิดกระปุกมาก็ตกใจอีกว่าเนื้อเซรั่มของเขาเนี่ยเข้มข้นมากเข้มข้นถึงขั้นเทแล้วยังไม่หกเลยอ่ะเห็นไหมคะแต่พอเข้มข้นขนาดนี้ตอนแรกเราก็แบบแอบนอยเหมือนกันว่าจะทำให้ผิวของเรามันเมือกหรือเปล่าแต่ปรากฏว่าไม่เขาซึมเข้าสู่ผิวเราไวมากแล้วก็ไม่เหนียวเหนอะหนะด้วยนะคะที่สำคัญตื่นมาตอนเช้าเนี่ยคือผิวเราจะรู้สึกว่านุ่มชุ่มชื่นขึ้นและที่สำคัญเลยเนี่ยคือผิวของเราเนี่ยไม่แพ้ด้วยพอมันไม่แพ้ขนาดนี้เราก็รู้สึกว่าเฮ้ยเราก็ไม่อยากคิดไปเองคนเดียวปรากฏว่าพอใช้ต่อไปเรื่อยๆสักระยะหนึ่งเนี่ยคือพวกไอ้ริ้วรอยที่เป็นเส้นเล็กๆต่างๆเนี่ยมันแลดูว่ามันตื้นขึ้นบริเวณตรงนี้เนี่ยนะคะก็แลดูว่ากระจ่างใสขึ้นคุณผู้ชมเห็นเปิ้ลเนี่ยใส่เฟสชิลขนาดนี้นะคะแล้วก็แต่งหน้าออกรายการแบบนี้ทุกคนก็ต้องคิดอยู่แล้วว่าเฮ้ยปกปิดปัญหาผิวหน้าอยู่หรือเปล่าเอาเป็นว่าเดี๋ยวเปิ้ลล้างหน้า
อ่า โอ้โห อืม
ให้โชว์หน้าสดๆให้ดูผิวณปัจจุบันตอนนี้ไปเลยนะคะว่า
อย่างนั้นเลยเหรอครับ
ล้างแบบนี้ไปเลยด้วยโฟมล้างหน้าของตาราจิด้าตัวนี้นะคะ ล้างไปครึ่งหน้าแบบนี้จะได้เห็นแล้วก็เปรียบเทียบให้ดูนะคะระหว่างข้างที่มีเครื่องสำอางกับข้างที่ไม่มีแล้วเป็นยังไงอ่ะเช็ดไปครึ่งแบบนี้ นี่ อ่ะขอเช็ดอีกทีหนึ่งเพื่อความชัวร์ นี่นะคะคือเครื่องสำอางที่ออกมาจริงๆนะคะที่ไปล้างหน้าออกมาจริงๆแล้วอยากจะให้กล้องเนี่ยนะคะรบกวนช่วยซูมเข้ามาใกล้ๆไม่ว่าจะเป็นริ้วรอยรอบดวงตาของเปิ้ลบริเวณตรงนี้เห็นไหมคะคุณผู้ชมค่ะว่าผิวของเปิ้ลเนี่ยดีขึ้นขนาดไหนคือจะบอกตัวเปิ้ลเองเนี่ยเปิ้ล happy มากๆนะเพราะว่า เราก็ลูกสองแล้วอะนึกออกไหมแล้วก็ใกล้จะเลข4เต็มทีแล้วและได้ผิวแบบนี้คือเปิ้ลดีใจแล้วก็ภูมิใจมากๆแล้วตัวคุณผู้ชมเองนะคะถ้าบอกว่าผิวแบบนี้คือผิวที่ดีคุณเองก็สามารถมีผิวแบบเปิ้ลได้เช่นเดียวกันการที่เปิ้ลกล้ามาล้างหน้าสดๆออกทีวีแบบนี้คือเปิ้ลอยากจะบอกว่าเปิ้ลอยากให้คุณผู้ชมเนี่ยได้เห็นผิวของเปิ้ลจริงๆว่าเปิ้ลใช้ทาราจิน่าจริงๆแล้วถ้าเกิดว่าใครที่ไม่ใช้จริงๆเขาไม่ออกมาพูดแบบนี้นะเพราะเราจะไม่สามารถพูดได้เลยว่าของเขาเนี่ยดียังไงแล้ววันนี้เนี่ยนะคะเปิ้ลอยากจะให้คุณผู้ชมที่มีปัญหาผิวหน้าแบบเปิ้ลไม่ว่าจะผิวแห้งริ้วรอยนะคะอะไรต่างๆที่ลองมาสารพัดวิธีแล้วแล้วยังไม่ดีขึ้นวันนี้อยากให้ทุกคนเปิดใจให้กับไตรจีน่าแล้วโทรมาจองสิทธิ์ของคุณไว้ก่อนเพราะเปิ้ลเข้าใจดีว่าช่วงนี้เนี่ยนะคะเป็นช่วงโควิดสถานการณ์เศรษฐกิจอะไรต่างๆก็ไม่โอเคเปิ้ลเลยจัดสิทธิพิเศษมามอบให้100สายแบบนี้ค่ะวันนี้นะคะเซรั่มไตรจีน่า1กระปุกใหญ่แถมฟรีอีก1กระปุกใหญ่ยังไม่พอนะคะเปิ้ลแถมขนาดพกพาไปให้อีก2กระปุกจะบอกว่าเซตนี้เป็นเซรั่มล้วนๆแล้ววันนี้เอามาให้เฉพาะรายการนี้เท่านั้นแล้วยังไม่พอค่ะเปิ้ลยังให้หน้ากากผ้าไปอีก1ชิ้นหมด5ชิ้นนี้นะคะมูลค่า
อืม อืม
7,800 บาทแต่คุณผู้ชมจ่ายเพียงแค่ 2,900 บาทเท่านั้นเซตนี้ถือว่าคุ้มมากๆนะคะให้คุณรีบโทรมาเลยนะคะโทรมาจองสิทธิ์ของคุณไว้ก่อนที่เบอร์ 1577 ขอย้ำอีกทีนึงนะคะ 1577 เปิ้ลมีให้แค่ 100 สายเท่านั้นรีบโทรมาให้ติดนะคะที่เบอร์ 1577 ได้เลยเพราะว่าเซตนี้เนี่ยใช้ได้นานถึง 3 เดือนนะคะหารตกต่อวันเนี่ยไม่ถึง 35 บาทเลยเงินเดือนยังไม่ออกไม่เป็นไรแต่ขอให้รีบโทรมาจองสิทธิ์ของคุณไว้ก่อนอย่าเสียสิทธิ์นี้ให้ใครเพราะว่าเปิ้ลเนี่ยให้แบบเซตที่เป็นเซรั่มล้วนๆเนี่ยไม่ได้มาง่ายๆนะคะแค่เฉพาะรายการนี้เท่านั้น5ชิ้นนี้ 7,800 บาทแต่คุณจ่ายเพียงแค่ 2,900 บาทเท่านั้นค่ะและอย่างที่เปิ้ลบอกไปนะคะถ้าเกิดว่าใครไม่ใช้จริงเขาจะไม่อนุญาตให้ออกมาพูดเด็ดขาดเพราะฉะนั้นบุคคลเหล่านี้เนี่ยนะคะทุกคนใช้จริงและเห็นผลจริงๆไม่ว่าจะเป็นอาหมูดีโลกพี่บุ๋มปนัดดาพี่นีโน่พี่ปานธนพรและล่าสุดนะคะพี่เจนนิเฟอร์คิมเพราะฉะนั้นคุณผู้ชมไม่ต้องลังเลแล้วเพราะทุกคนทดลองใช้แทนคุณหมดแล้วนะคะและถ้าของไม่ดีจริงเขาไม่อยู่คู่ประเทศไทยมาจนถึง12
อืม
ปีและจะไม่มีการสั่งซื้อซ้ำเด็ดขาดเพราะฉะนั้นโปรวันนี้คุ้มมากคุณผู้ชมค่ะเฉพาะโปรนี้เนี่ยนะคะคือเซรั่มล้วนๆไม่ต้องลังเลอะไรอีกแล้วรีบโทรมาจองสิทธิ์ของคุณไว้ก่อนเลยนะคะที่เบอร์ 1577 ขอย้ำอีกทีนึงนะคะคุณผู้ชมค่ะรีบโทรมาเลยนะคะที่เบอร์ 1577 เพราะว่าตอนนี้เหลือไม่ถึง 100 สายแล้วนะคะกับเซตนี้ที่เป็นโปรเซรั่มล้วนๆนะคะคุณผู้ชมคุ้มสุดจะคุ้มแบบนี้เลยนะคะเซรั่ม1กระปุกใหญ่แถมฟรีอีก1กระปุกใหญ่และยังแถมขนาดพกพาไปอีก2กระปุกและแถมหน้ากากผ้าไปอีก1ชิ้นหมดนี่นะคะ5ชิ้นมูลค่า 7,800 บาทแต่คุณจ่ายเพียงแค่ 2,900 บาทเท่านั้น เซตนี้นะคะใช้ได้นานถึง 3 เดือน หารมาให้แล้วเนี่ยนะคะ ตกต่อวันไม่ถึง 35 บาทเลย เพราะฉะนั้นคุ้มมากๆ คุณผู้ชม รีบโทรมาจองสิทธิ์ของคุณไว้ก่อน อย่าเสียสิทธิ์นี้ให้ใครนะคะ ที่เบอร์ 1577 ได้เลยหรือว่าที่ LINE แอดก็ได้ค่ะ
ใช่ครับเพราะว่าตอนนี้นะครับบอกเลยว่าสายของเรานะครับเหลือไม่ถึง100สายแล้วครับผมอ่
ใช
ย่าลืมนะครับว่าช่วงโควิดแบบนี้นะครับต้องห้ามหยุดสวยครับสวยอยู่บ้านต้องสวยตลอดรีบโทรเข้ามาเลยนะครับบอกเลยว่าโปรแบบนี้นะครับไม่ได้มาบ่อยๆนะครับรีบโทรเข้ามาเลยครับที่1577ครับและวันนี้นะครับขอบคุณเปิ้ลภารดีมากๆเลยนะครับที่มามอบสิ่งดีๆให้รวมไปถึงเคล็ดลับวิธีการทำให้เราดูดีตลอดเวลาครับขอบคุณนะครับ
ค่ะ ค่ะ ขอบคุณคุณแมนเช่นเดียวกันค่ะ ขอบคุณค่ะ
ถึงเวลาของส่องดวงประจำสัปดาห์ กับเรื่องราวทริคตัวเลขในป้ายทะเบียนรถจากแมนแมจิเชียนมาลุ้นกันว่าวันนี้จะเป็นป้ายทะเบียนรถของใคร และเลขนั้นดีหรือไม่ดี ต้องเสริมหรือแก้ไขอย่างไรบ้าง
ส่องดวงประจำสัปดาห์นะครับสำหรับอาทิตย์นี้นะครับยังอยู่ในเรื่องของทะเบียนรถครับผมทะเบียนรถแรกนะครับ8กก19และมีอีกคันหนึ่งก็คือ8กย19 2คันนี้เหมือนกันไหมต่างนิดหน่อยครับ2คันนี้นะครับก็คือถามมาว่าเรื่องของงานสุขภาพความรักโดดเด่นเรื่องไหนไหมนะครับบอกเลยว่าสำหรับทะเบียนรถนี้นะครับภาพรวมถือว่าดีแล้วนะครับนั่นคือเรื่องของความปลอดภัยต่างๆแต่ว่าถ้าเกิดมองถึงความปลอดภัยมากกว่านะครับหรือดีกว่าเนี่ยก็จะเป็น8กย19แต่ว่าเรื่องของงานถือว่าใช้ได้นะครับเรื่องของความรักนะครับก็ไม่โดดเด่นจะเด่นเรื่องงานมากกว่าแต่นะครับทะเบียนรถ2คันนี้นะครับก็ต้องระวังเรื่องของอุบัติเหตุนิดหน่อยบอกเลยว่าไม่ได้เยอะแยะมากมายทะเบียนที่2นะครับยอหญิงนอหนู91เป็นผู้หญิงถามว่าทะเบียนรถคันนี้ดีไหม ถ้าทะเบียนรถคันนี้นะครับเป็นผู้หญิงอาจจะไม่ค่อยดีเท่าไหร่แต่ถามว่าใช้ได้ไหมใช้ได้ถ้าคุณเนี่ยโฟกัสเรื่องของงานนะครับก็ถือว่าดีและก็จะบอกว่าเรื่องของความปลอดภัยทะเบียนรถคันนี้มีระวังเรื่องของการขับรถเร็วนะครับอาจจะมีปัญหาเรื่องของอุบัติเหตุได้ง่ายนะครับมีสติในตอนขับรถนะครับอันนี้ก็คือเป็นทะเบียนรถที่ถือว่าปลอดภัยแล้วนะครับถ้ารถคันนี้นะครับมีสีส้มสีน้ำตาลอยู่ในรถด้วยก็ถือว่า work มากๆอย่างเช่นหมอนอิงนะครับกล่องใส่กระดาษทิชชู่นะครับแก้วน้ำนะครับตุ๊กตาต่างๆก็สามารถเสริมให้รถคันนี้เนี่ยไม่ว่าจะเป็นเรื่องของเงินเรื่องของงานเรื่องของแบบโชคลาภต่างๆเนี่ยดีขึ้นได้นะครับสุดท้ายครับทะเบียนรถนะครับ1กจ52นะครับเป็นผู้หญิงครับทะเบียนรถคันนี้ดีไหมเด่นเรื่องอะไรนะครับรถคันนี้ที่จริงแล้วเนี่ยโดยภาพรวมถือว่าใช้งานได้นะครับมีเสน่ห์ในเรื่องของการทำการค้านะครับหรือเรื่องของงานขับรถคันนี้ไปหาตังค์ได้ง่ายรถคันนี้ระวังเรื่องของการแบบใช้อย่างสมบุกสมบันขับรถเดินทางก็อย่าประมาทนะครับมีสติในการขับรถด้วยรถคันนี้สามารถหาเงินได้นะครับสบายใจได้ถ้าอยากจะให้รถคันนี้หาเงินได้มากขึ้นต้องหาของนะครับที่เป็นโทนสีฟ้าน้ำเงินนะครับเรื่องของเงินก็จะโฟล์มากขึ้นด้วยและนี่คือเรื่องราวของทะเบียนรถนะครับใครที่ต้องการให้ผมวิเคราะห์ตัวเลขรอบตัวทุกอย่างนะครับสามารถส่งมาได้เลยนะครับคุณอาจจะเป็นผู้โชคดีที่ทำให้ผมเนี่ยวิเคราะห์ทะเบียนรถหรือเบอร์โทรศัพท์หรือเลขรอบตัวทุกอย่างของคุณก็ได้ครับ และนี่คือเรื่องราวทั้งหมดนะครับที่ผมและอาจารย์โอเล่นะครับนำมาฝากคุณผู้ชมกันนะครับแต่เรื่องทั้งหมดนี้นะครับเป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับต้องใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะครับและวันนี้นะครับเวลาของเราก็หมดลงแล้วนะครับถ้าใครดูไม่ทันนะครับสามารถติดตามย้อนหลังได้นะครับที่ MY CHANNEL Official นะครับกดไลค์กดแชร์กด Subscribe รอไว้เลยนะครับผมวันนี้แมนขอตัวก่อนครับสวัสดีครับ